หลังจากที่ฝนตกหนักเมื่อคืนนะคะ บรรยากาศหน้าบ้าน บรรยากาศเด็กๆก็ ประมาณนี้นะคะ ไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะนะคะ วันนี้ บอกตรงๆว่า ไม่มีกระจิตกระใจนะคะ เพราะเจอแต่แมวป่วยนะคะ แม่ไฝเริ่มแบบ ไม่กินอาหารตั้งแต่เมื่อวานนะคะ วันนี้เขา น้ำลายยืดนี่นกอยากให้ดูนะคะ ว่าน้ำลายเขายืดเจ็บปากแล้วก็ไม่กินอาหารนะคะ ทั้งๆที่เขามียากินนะคะแม่นุกก็ยังไม่ได้เช็ดอะไรให้เขาอยากให้ดูคลิปก่อนว่าน้องแย่นะคะ น้องแย่แม่ไฝแย่นะคะ นุกก็จนปัญญา คือนุก ขอความเมตตา ทั้งของวีจิทั้งของ คือหลายอย่างแล้วนุกก็ไม่อยากจะเอ่ยอีกนะคะ แต่นุกก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ จนปัญญานะคะ แม่ไฝนี่ มีปัญหาที่เดียวคือตรงปากนะคะ นุกก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ เขาไม่กินอาหารนะคะ แล้วเขาเริ่มอ้วกนะคะ อ้วกออกเป็นสีชมพูไม่รู้ว่ามันปนเลือดไหม เพราะเขาไม่ได้กินอะไรนะคะ เขาไม่ได้กิน เขาไม่กินเลยนะคะ สายตาเขายังสู้นะคะ แต่ว่าร่างกายเขาไม่ไหวนะคะ ถ้าจะไปพบหมอต้องมีค่าใช้จ่ายนะคะ แม่นุกก็เหนื่อยค่ะ เหนื่อยเหนื่อยเหลือเกินนะคะ ถ้าตัวเอง ไอนี่ยังไม่กล้าไปหาหมอเลยนะคะ ทุกท่านคิดว่าทำยังไงดีคะ ช่วยคอมเมนต์มา บอกกล่าว ช่วยกันหน่อยนะคะ ไม่รู้ว่าจะยังไงแล้วนะคะ วันนี้ไม่มีกระจิตกระใจทำอะไรแล้วค่ะ เขาก็ ขนาดมียากินนะคะ ขนาดมียากิน ป่วยค่ะทรุดลงคือไม่กินข้าวตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แล้วเขาเป็นแบบนี้นะคะ สงสารก็สงสารอยู่ค่ะ นุกรู้ว่าทุกท่านต้องบอกให้นุกพาน้องไปพบหมอ แต่ว่า ค่าใช้จ่ายค่ะ ค่าใช้จ่าย คงจะ ไม่พอค่ะ คงจะเยอะอยู่ หรือว่าจะไปใกล้บ้านก่อน นุกก็ถ้าไปไกลก็มีค่ารถ ค่าลา ค่าน้ำมูกน้ำมัน ไปไกล วีจิก็ดีขึ้นแล้วนะคะ วีจิก็ดีขึ้นแล้ว กินอาหาร กินน้ำ ขับถ่ายปกติแล้วค่ะ ทุกท่านคิดว่าไฝควรแอดมิดไหมคะ ไฝควรแอดมิดไหม ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ แอดมิดก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะคะ นุกก็ ไม่รู้ไม่กล้าเอาเขาไปอ่ะ คืนนึงก็ 700-800 แล้วก็ค่ายาอีก ช่วยคอมเมนต์มา ช่วยกันคิดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ